สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าหนังเรื่อง The Double Life of Véronique ชีวิตสองร่างของเวโรนิกกันครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด เด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้ถามแม่เกี่ยวกับฟ้า ส่วนอีกคนดูใบไม้อยู่ อีก ยี่สิบสอง ปีต่อมา เด็กผู้หญิงคนดังกล่าวก็โตเป็นผู้หญิงที่สวย เธอมีนามว่าเวโรนิกา เธอเป็นนักร้องโอเปร่า ขณะที่เธอซ้อมโอเปร่าอยู่นั้น ฝนก็ตกลงมา แต่เธอก็ร้องต่อ หลังจากที่ซ้อมโอเปร่าเสร็จแล้ว พวกเธอก็กลับบ้านกันอย่างสนุกสนาน และจากนั้นเราก็เห็นรถบรรทุกกำลังขนรูปปั้นของวลาดิเมียร์เลนิน ซึ่งเป็นฉากที่สื่อถึงระบบคอมมิวนิสต์ในโปแลนด์ได้ล่มสลายไปแล้ว จากนั้นเธอไปหาแฟนหนุ่มของเธอ แฟนหนุ่มของเธอเขามีนามว่าแอนเทค เขาบอกเธอว่าคุณดูสุดยอดเลยนะ จากนั้นทั้งสองก็จูบกัน และเวโรนิก้าก็ขึ้นคร่อมเขา เขาบอกตัวของเวโรนิก้าว่าตัวเธอน่ะเปียก ตัดมาที่บ้านของแอนเทค แอนเทคได้จับมือของเธอ เวโรนิก้าบอกแอนเทคว่าจะดูอะไร แอนเทคก็บอกเธอว่า คุณน่ะสวยเลยนะ ซึ่งทำให้ตัวของเวโรนิก้ายิ้ม และจากนั้นแอนเทคก็ทำ oral sex ให้เธอ ขณะที่เธอให้แอนเทคเลียช่องคลอดอยู่นั้น เธอได้เห็นรูปของเธอติดอยู่บนผนัง ซึ่งมันทำให้ตัวของของเวโรนิก้านะครับ ยิ้มออกมาเลยทีเดียว เพราะเธอชอบรูปนี้มาก มันเป็นรูปที่แอนเทคถ่ายให้เธอนะครับนั่นเอง พอฝนหยุดตกแล้ว เธอก็กลับบ้าน ในคืนนั้นเวโรนิก้าสะดุ้งตื่นขึ้นมา เธอรู้สึกว่าร่างกายของเธอไม่ค่อยดี จากนั้นเธอก็ไปหาพ่อ พ่อของเธอกำลังทำงานอยู่ พอพ่อเห็นก็บอกว่ามีอะไรเหรอลูก เวโรนิก้าบอกพ่อไปว่า พ่อคะ พรุ่งนี้หนูขอไปอยู่กับป้าที่คราคูฟได้ไหมคะ พอดีหนูคิดถึงป้าค่ะ ซึ่งพ่อก็บอกว่าจะไปอยู่ที่คราคูฟจริงเหรอ ซึ่งเธอก็บอกว่าใช่ค่ะ และฝากบอกแอนเทคด้วย และจากนั้นเธอก็ไปนอน พ่อก็ได้จับแก้มของเธอ ซึ่งเธอก็ชอบ เช้าวันต่อมาเวโรนิก้านั่งรถไฟเพื่อจะไปคราคูฟ เธอยิ้มเพราะเธอจะได้ไปหาคุณป้าของเธอ พอหยิบลูกแก้วมาดู ซึ่งลูกแก้วก็เปรียบเสมือนในอีกโลกหนึ่งของเธอ ตัดมาที่คราคูฟ เวโรนิก้าชอบไพ่ยิปซีที่ป้าซื้อมาจากตลาด ซึ่งป้าของเธอก็ยิ้มออกมา และเวโรนิก้าก็บอกป้าว่า ป้าคะ คือหนูมาที่คราคูฟ เพราะหนูอยากเป็นนักร้องโอเปร่าที่ดังที่สุดในโลกค่ะ ซึ่งป้าก็รู้และบอกว่าการเป็นนักร้องโอเปร่าที่ดังที่สุดในโลกนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ ซึ่งตัวของเวโรนิก้าก็ไม่เคยรู้มาก่อน และป้าก็บอกว่าถ้าอยากเป็นนักร้องโอเปร่าที่ดังระดับโลกก็ต้องศึกษาให้ดีขึ้น ซึ่งเธอก็ตอบรับ แต่แล้วก็มีคนมาหา ซึ่งชายคนนั้นก็คือทนายความ ป้าบอกว่าให้เวโรนิก้าไปขึ้นข้างบนเพื่อไปนอน ซึ่งเธอก็ตอบรับ วันต่อมาเวโรนิก้าไปรอโทรศัพท์ พอรอไปได้สักพัก เพื่อนของเธอก็โทรมา เวโรนิก้าบอกเพื่อนของเธอว่า วันนี้เป็นวันที่ฉันมีความสุขมาก และฉันฝันว่าฉันจะเป็นนักร้องโอเปร่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ตัดมาที่ห้องซ้อมโอเปร่า พวกคณะโอเปร่าผู้ชายกำลังร้องโอเปร่า เธอก็ร้องตามไปด้วย พอร้องสูงขึ้น เธอก็ร้องสูงขึ้น พอร้องต่ำลง เธอก็ร้องเสียงต่ำลง พอคณะร้องจบจากนั้นพวกเขาก็กลับบ้าน อาจารย์ผมแดงมาหาเธอ เธอบอกว่าเสียงของเธอค่อนข้างเพราะเลยนะ ซึ่งเธอก็ยิ้มและบอกว่าคุณจะให้ฉันเข้าคณะโอเปร่าได้ไหมคะ ซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าก็ได้ แต่ต้องดูฝีมือก่อน จากนั้นเวโรนิก้าก็ได้เอกสารมา และเธอดีใจเป็นอย่างมาก เธอโยนลูกแก้วดังกล่าว จากนั้นเธอก็โยนอีกรอบ และทำให้ฝุ่นเข้าหน้าเธอไปในทันที พอออกมาข้างนอก เธอก็พบว่ามีการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้น มีคนวิ่งชนเธอจนเอกสารของเธอหล่น เธอรู้แล้วว่ามันบ้ามาก และก็มีผู้ชุมนุมวิ่งออก พอเธอเก็บเอกสารจนหมด เธอได้เห็นรถตำรวจไล่ผู้ชุมนุมประท้วง และเธอได้เห็นอะไรบางอย่าง ซึ่งนั่นก็คือพวกนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศส และเธอก็เห็นใครสักคนที่หน้าตาเหมือนเธอ เธอจะเข้าไปดูแต่ก็สายไปแล้ว วันต่อมาตัวของเวโรนิก้าไปซ้อมโอเปร่ากับอาจารย์ อาจารย์ของเธอก็ฟังและให้เธอร้องเสียงสูงขึ้น ซึ่งอาจารย์ผมแดงก็ชม เธอเป็นอย่างมาก และให้เธอร้องดังขึ้น และเธอก็ร้องดังขึ้นจนทำให้เชือกมัดเอกสารขาดไปในที่สุด ขณะที่เธอกำลังจะกลับบ้าน จู่ๆ เธอก็เป็นอะไรขึ้นมาที่อก เธอต้องการพัก และไปเจอกับม้านั่ง เธอจึงเดินไปที่ม้านั่งและนั่ง ขณะที่เธอกำลังนั่งอยู่นั้น เธอได้เห็นชายคนหนึ่ง เดินอยู่ เขาได้โชว์องคชาตให้เวโรนิก้าดู ซึ่งเธอรู้แล้วว่าเขาน่าจะผิดปกติ และเดินจากไปในที่สุด ปล่อยให้เวโรนิก้าสงสัยว่าเขาคือใครกันแน่ วันต่อมาอาจารย์ได้สัมภาษณ์เวโรนิก้าว่าคุณไม่เคยเรียนมหาลัยสาขาเพลง หรือสาขาดนตรี ซึ่งเธอก็บอกว่าใช่ และจากนั้นอาจารย์ก็บอกว่าแสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณได้เป็นส่วนหนึ่งของคณะโอเปร่าของผมแล้ว และก็หอมแก้มเธอไปในที่สุด ในคืนนั้นเวโรนิก้าบอกข่าวดีให้คุณป้าฟัง ซึ่งป้าก็ชมเธอที่ฝันของเธอนั้นเป็นจริงแล้ว และเธอก็ยิ้ม วันต่อมาขณะที่เวโรนิก้านั่งรถรางอยู่นั้นเพื่อจะกลับบ้าน พอเธอลงมาจากรถรางแล้ว แอนเทคก็มาหาเธอ เขามอบของขวัญให้เธอ และบอกว่าวันนี้สุขสันต์วันคริสต์มาสนะ เวโรนิก้า และบอกไปว่าผมอยู่ที่โรงแรมฮอลิเดย์อินห้อง สองร้อยแปดสิบเจ็ด และจากไปในที่สุด เวโรนิก้าวิ่งตามเขาจนกระทั่งแอนเทคจอด เวโรนิก้าบอกให้เขาส่งไปที่บ้านของเธอ ตัดมาที่บ้าน เวโรนิก้าขอบคุณแอนเทค และเข้าบ้านไปในที่สุด ในห้องของเธอ ตัวเธอนั้นไปเดินที่หน้าต่าง เธอใช้หน้าต่างแนบเข้าไปที่กระจก และเธอได้เห็นหญิงชราคนหนึ่ง เธอเปิดหน้าต่างและบอกว่าคุณป้าคะ จะให้ฉันช่วยอะไรไหมคะ จากนั้นป้าก็มาหาและบอกว่าเตรียมตัวได้แล้ว เดี๋ยวเธอไปสายนะ จากนั้นเธอก็ไปเปลี่ยนชุด ตัดมาที่โรงอุปราการ เวโรนิก้าตื่นเต้นมาก ที่จะได้แสดงโอเปร่า และจากนั้นโอเปร่าก็ได้เริ่มต้นขึ้น เธอเริ่มร้องโอเปร่า ขณะที่ร้องอยู่นั้น จู่ๆเธอก็เจ็บที่หน้าอก และเธอก็ร้องอีก ไวโอลินกำลังสีอย่างหนัก พอเธอร้องไปได้สักพัก เธอก็ล้มลงไปกับพื้น คนจำนวนมากเข้ามาดูตัวของเธอ และพบว่าเธอได้เสียชีวิตลงไปแล้ว และในงานศพทุกคนมางานของเธอ และภาพก็ดับไปในที่สุด น่าสงสารจริงๆนะสำหรับตัวของเวโรนิก้า หมดอนาคตไปในทันที ใช่ เธอน่าสงสารจริงๆ หลายชั่วโมงต่อมาขณะที่เวโรนิกกำลังมีเพศสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มของเธอ จากนั้นก็หยุดแฟนก็บอกว่าเป็นไรหรือเปล่า ซึ่งเธอก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไร และจากนั้นเขาก็ลุกขึ้น เขาบอกว่าไม่เป็นไรนะ จากนั้นเขาก็ลูบหัวเธอและจากไปในที่สุด จากนั้นเธอก็ขับรถเพื่อไปหาบอส พอมาถึงที่บ้านของบอส บอสก็เปิดประตู เวโรนิกบอกบอสว่าฉันขอลาออกค่ะ พอบอสได้ยินก็บอกว่าจริงเหรอ ซึ่งเธอก็บอกไปว่าใช่ แต่บอสก็บอกว่าไม่ได้ เพราะหากคุณออก คุณจะหมดอนาคตไปในทันทีเลยนะ พอเธอฟัง เธอก็ไม่กล้าออกอีกเลย ตัดมาที่โรงเรียน เธอได้เข้ามาที่ห้องแสดงละคร และเธอก็ได้พบกับชายแปลกหน้าคนหนึ่ง เขาบอกว่าทางโรงเรียนจ้างผมมาให้ผมมาแสดงหุ่นกระบอก ซึ่งเธอก็สนใจ ตัดมาที่ห้องละครนะครับ นักเชิดหุ่นได้หยิบตัวหุ่นตัวหนึ่งมา ซึ่งหุ่นตัวนี้เป็นหุ่นนักเต้นบัลเล่ เขาเชิดให้หุ่นนักเต้นบัลเล่เต้นบัลเล่ ซึ่งเวโรนีก็ชอบ จนหุ่นนักเต้นบัลเล่ได้สิ้นลมไป นักเรียนคนหนึ่งร้องไห้ออกมา จากนั้นเธอเห็นใครคนหนึ่ง ซึ่งชายคนนี้เป็นนักเชิดหุ่น ซึ่งตัวเธอนั้นสนใจตัวของเขาเป็นอย่างมาก จากนั้นเขาก็ เชิดหุ่นนักเต้นต่อ และจากนั้นหุ่นนักเต้นตัวนั้นก็ได้กลายร่างกลายเป็นนางฟ้าไปในทันที ตัดมาที่ห้องเรียน เวโรนิกสอนพวกนักเรียน และเธอเดินไปที่หน้าต่าง และพบว่าชายคนนี้กำลังจะกลับบ้าน ตกค่ำขณะที่เธอกำลังจะกลับบ้าน เธอได้หยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบ และพบว่าชายคนนี้บอกให้เธอสลับด้านของบุหรี่ และตัวของเธอก็สลับ ทำให้ชายคนนี้ยิ้มไปในทันที ตัดมาที่บ้าน ขณะที่เธอกำลังนอนอยู่นั้น จู่ๆเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เธอรับโทรศัพท์ แต่ก็ไม่พบเสียง แต่เธอนะครับพยายามที่จะปิด แต่ก็พบว่าได้ยินเสียงเพลงดังกล่าว และทำให้เธอนึกถึงผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีนามว่าเวโรนิก้า จนสุดท้ายเธอก็ปิดโทรศัพท์ไปในทันที และเอาบุหรี่ขึ้นมาสูบ วันต่อมา เธอได้ไปที่ต่างจังหวัดเพื่อมาหาพ่อของเธอ พอเธอเอาอะไรบางอย่างให้เธอ เวโรนิกบอกพ่อของเธอว่า พ่อคะ ตอนนี้หนูกำลังมีความรักค่ะ ซึ่งพ่อก็บอกว่าใครล่ะ เวโรนิกก็บอกว่า นักเชิดหุ่นค่ะ ตัดมาที่บ้านของเพื่อนของเธอนะครับ เพื่อนทั้งสองกำลังคุยกันอยู่ จากนั้นเวโรนิกก็พูดสวนขึ้นมา ทำให้เพื่อนทั้งสองมองเธอแปลกๆ คนคนหนึ่งถามเธอว่าอยากฟังหรอ และเธอก็บอกว่าใช่ จากนั้นเพื่อนเธอก็บอกว่าผู้หญิงที่ฉันพูดถึงน่ะ เธอไปนอนกับผู้ชายหลายคน และจากนั้นเธอก็ดื่มนมไปในทันที จากนั้นเธอก็ไปเดินกลับบ้าน เธอไปรับจดหมาย พอเปิดออกมาก็พบว่ามันคือเส้น แต่เธอก็ไม่สนใจ และเอาเส้นดังกล่าวนะครับไปทิ้งใส่ขยะ ตัดมาที่ห้องขณะที่เธองีบอยู่นะครับ จู่ๆก็มีแสงมาส่องใส่เธอ พอเธอเข้าไปดูก็พบว่าชายคนดังกล่าวบอกให้เธอไปหยิบเส้นดังกล่าว จากนั้นเธอก็ไปเดินไปหยิบเส้น และเอามาทำความสะอาด และเอามาดู และเอาไปเปรียบกับแฟลตไลน์ของหญิงสาวที่มีนามว่าเวโรนิกา จากนั้นเธอก็ไปหาเพื่อนของเธอที่บ้าน เพื่อนก็บอกว่ามีเรื่องอะไรหรอ เวโรนิกก็บอกว่าเมื่อวานฉันไปดูละครหุ่นที่โรงเรียน ตัวฉันสงสัยว่านักหุ่นเชิดคนนั้นคือใคร ซึ่งเพื่อนของเธอก็บอกว่าใช่อเล็กซานเดร์หรือเปล่า นักเขียนชื่อดังใช่ไหม จากนั้นเธอก็เดินไปหยิบหนังสือและมอบให้เวโรนิกดู เพื่อนของเธอบอกว่าอเล็กซานเดร์ล่ะนะ เขาเป็นนักเขียนชื่อดัง เขาเขียนหนังสือหลายเล่ม และได้รางวัลมาแล้วมากมายนะไม่ถ้วน ซึ่งตัวของเวโรนิกก็เริ่มสนใจ จากนั้นเธอไปที่ร้านหนังสือดังกล่าว และก็ซื้อหนังสือมาสักเล่ม วันต่อมาเวโรนิกอ่านหนังสือที่ซื้อมาจากร้านหนังสือเมื่อวาน พออ่านไปได้สักพัก เธอก็เห็นไปรษณีย์ เธอลงไปข้างล่างเพื่อไปเอากล่อง ซึ่งกล่องที่เธอได้มานะครับเป็นกล่องซิก้าเปล่าที่เธอสั่งเอาไว้ ก่อนที่จะขึ้นข้างบน เธอไปพบกับชายคนหนึ่งซึ่งเป็นชายแปลกหน้า เธอถามเขาว่ามีอะไรหรือเปล่า ซึ่งตัวของเขาก็ไม่อยากจะบอกตัวเธอ วันต่อมาเธอไปหาพ่ออีกครั้ง พ่อให้เวโรนิกลองน้ำหอมใหม่ที่เขาทำให้เวโรนิกดม จากนั้นพ่อก็มอบเทปให้เวโรนิก จากนั้นเธอก็ไปสอนดนตรีต่อ ขณะที่เธอกำลังสอนดนตรีอยู่นั้น เธอได้เห็นหญิงชราคนหนึ่ง เดินเสมือนเป็นการสื่อถึงการเกิดแก่เจ็บตาย ในคืนนั้นเธอเปิดเทปดังกล่าว เธอฟังเทปนั้นทั้งคืน ทั้งตอนแปรงฟัน เธอก็ฟัง และตอนนอน เธอก็ฟัง ซึ่งผมคิดว่าเทปนี้น่าจะอัดไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แต่แล้วเธอได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เวโรนีตะโกนว่ามีใครอยู่หรือเปล่า จากนั้นเธอก็ไปหยิบแว่นส่อง และเดินไปหาพ่อ แต่ก็พบว่าพ่อของเธอกำลังหลับอยู่ จากนั้นเธอก็ดูจดหมายและพบว่ามันส่งมาจากปารีส วันต่อมาเธอได้เดินทางไปที่ปารีส เธอได้ไปที่นัดหมายดังกล่าว และเธอก็เห็นรถโดนระเบิดจริงๆ จากนั้นเธอไปถามชายคนหนึ่ง และบอกว่าขอโทษนะคะ ที่นี่มีร้านกาแฟใกล้สถานีรถไฟหรือเปล่าหรอคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าใช่ จากนั้นเธอก็เดินไปที่ร้านกาแฟดังกล่าว พอเธอเข้าไปในร้าน เธอได้ไปนั่งบนโต๊ะ โต๊ะหนึ่ง ขณะที่เธอรออยู่นั้น อเล็กซานเดร์ก็มาหาและนั่งลง เวโรนิกบอกว่าคุณอยู่ที่นานหรือยังคะ ซึ่งตัวของอเล็กซานเดร์ก็บอกว่าเขาอยู่ที่นี่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ก็ สี่สิบแปด ชั่วโมง หรือไม่ก็นานกว่านั้น พอเธอรู้ว่าเขาดูแปลกๆ ก็เลยลุกขึ้น และออกจากร้านไปในที่สุด ตัดมาที่ตัวของเวโรนิก เธอต้องการที่จะหาที่ปลอดภัย พอเธอได้ เธอจึงหลบเข้าไปที่นั่น ขณะที่เธอหลบอยู่นั้น อเล็กซานแดร์ตามหาเธอ แต่ก็ไม่พบ พออเล็กซานแดร์หายไปแล้ว เธอจึงเลยขึ้นแท็กซี่ไปในที่สุด ตัดมาที่โรงแรมนะครับ เธอบอกให้พนักงานเอากุญแจห้อง สองร้อยแปดสิบเจ็ด พอได้มาแล้ว เธอก็พบว่าอเล็กซานแดร์มาหา อเล็กซานแดร์ขอโทษตัวของเวโรนิก และบอกเธอไปว่าผมขอโทษจริงๆนะครับ ซึ่งทำให้ตัวเธอนะครับ พาเขาขึ้นไปในห้องไปในที่สุด ขณะที่เธอนะครับ เตรียมตัวจะนอนก็พบว่าอเล็กซานแดร์หลับอยู่ จากนั้นเธอก็จัดเตียงเพื่อนอน และเธอก็นอนหลับทันที ชั่วโมงต่อมานะครับ อเล็กซานแดร์ตื่นขึ้น และเขาก็จูบเธอ จากนั้นทั้งสองก็คุยกัน เธอเอาข้าวของให้อเล็กซานแดร์ดู อเล็กซานแดร์สงสัยกับภาพภาพหนึ่ง เวโรนิกบอกภาพใบนี้ว่ามันเป็นภาพที่ตอนเธอไปเชโกสโลวาเกีย โปแลนด์ แล้วก็ฮังการี พอเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าเหมือนเธอ จากนั้นเขาก็ยื่นภาพนี้ให้เวโรนิกดู พอเธอดูภาพนี้มันทำให้ตัวเธอนะครับร้องไห้ออกมา อเล็กซานแดร์สงสารตัวของเธอ เธอเครียด เธอร้องไห้ เธอจิตตก และเธอไม่อยากจะอยู่บนโลกใบนี้ต่อไป ซึ่งทำให้ตัวของอเล็กซานเดร์เข้ามาปลอบ และทั้งสองก็มีอะไรกันไปในที่สุด ในคืนนั้นเองนะครับ เวโรนิกตื่นขึ้นมา และพบว่าที่นี่ไม่ใช่โรงแรม จากนั้นเธอตามหาอเล็กซานแดร์ แต่ก็ไม่พบ พบแค่เพียงแค่ทีวีที่ภาพว่างเปล่า จนกระทั่งเธอไปพบอเล็กซานแดร์ทำงานอยู่ เวโรนิกบอกอเล็กซานแดร์ว่าสวยจัง เจ้าหุ่นกระบอกตัวเนี้ย เขาโชว์หุ่นให้เธอดู เวโรนิกสงสัยว่าทำไมมีสองตัว ซึ่งอเล็กซานแดร์ก็บอกว่าคุณมีชีวิตอยู่สองร่าง และเขาก็ให้ตัวของเธอดูหุ่นดังกล่าว และจากนั้นเขาก็เปิดเอกสารและอ่านให้เธอฟัง วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก มันเป็นวันที่สำคัญมากสำหรับคุณ วันนั้นเวลาตีสาม คุณได้ลืมตาดูโลกขึ้นมา ในต่างเมือง ต่างทวีป คุณมีผมสีดำ ตาสีเขียวอมน้ำตาล ในวัยสองขวบ แม่สอนให้คุณเดิน หนึ่งในนั้นเผามือคุณในเตาอบ หลายวันผ่านไป อีกคนก็เอามือไปที่เตาอบเหมือนกัน พอคุณช่วยเธอไว้ และเธอคิดว่าเธอจะไม่ทำอีก พอเธอฟัง เธอก็น้ำตาไหลออกมา อเล็กซานแดร์บอกว่าให้ผมใช้ชื่อว่าชีวิตสองร่างของใครดี แต่เธอก็ไม่บอก และเธออยากจะกลับไปหาพ่อจึงขอตัวไปนอนก่อน ไปในที่สุด เช้าวันต่อมาเวโรนิกมาที่บ้านของพ่อ ขณะที่พ่อทำงานบ้านอยู่ เธอเปิดกระจกรถและจับไปที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง เปรียบเสมือนถึงชีวิตของเธอ และพ่อก็รู้ว่าลูกสาวเขามาหา และภาพยนตร์เรื่อง The Double Life of Veronique ก็จบบริบูรณ์ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับสอนให้รู้ว่าความตายนั้นเป็นเรื่องธรรมดา เราควรที่จะทำความดีเอาไว้ให้ชาติหน้า หรือในช่วงที่เราแก่มากแล้ว มีความสุขยิ่งขึ้นนะครับ หรือมีคนในครอบครัวมาดูแลนะครับนั่นเอง ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับได้คะแนนจากทาง ไอ เอ็ม ดี บี ไปประมาณที่ เจ็ดจุดเจ็ด คะแนนเต็ม สิบ Rotten Tomato แปดสิบสาม คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย Metacritic แปดสิบหก คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย และก็ Home Film Critic นะครับให้คะแนนประมาณที่ เก้าจุดเจ็ด คะแนนเต็ม สิบ นะครับ ส่วนภาพยนตร์เรื่องต่อไปนะครับที่ผมจะสปอยนะครับผมจะไม่สปอยภาพยนตร์เรื่องทองพูนโคกโพครับเป็นเรื่องที่สาม แต่ผมจะสปอยภาพยนตร์สารคดีอาชญากรรมแทนนะครับ ซึ่งภาพยนตร์สารคดีนะครับมันมีชื่อว่า Cocaine Cowboy ซึ่งจะเป็นเนื้อเรื่องราวของวงการการค้ายาเสพติดในไมอามี่ช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ สมัยของประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกน แล้วหากมีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องขอมาณที่นี้ด้วยนะครับ และหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง ร็อคสปอย ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย